สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เจนจะพามากินมาม่าเผ็ดเกาหลีป๊อดค่ะ
มาเลเซีย
เออมามาม่าเผ็ดมาเลเซียโอ้ยตายแล้วว้าวผิดยังไม่ได้กินเลยมั่วแล้วพี่น้องนี่ไงครั้งแรกครั้งแรกว่าจะอร่อยขนาดไหนมาดูกันจะกินหมดมาเนาะหนึ่งซองเนี่ยก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube แล้วค่ะเนาะยังไงขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยผักมีแตงกวากับผักกาดขาวมีไก่ทอดโอ้ยมามาแซ่บๆเลยครั้งแรกครั้งแรกของจินนะจ๊ะเนาะมามามาแซ่บๆเลยโอ้จะกินหมดมาเนาะมาลุ้นกันพี่น้องเอ๋ยครั้งแรกของเราตาย <laughs> เขาบอกว่ามันเผ็ดเผ็ดเอามากินได้ไหมเนาะเนาะอือหืออืมคำแรกมันยังไม่ไม่มีรสชาติ <laughs> มันจะเผ็ดขนาดไหนเนี่ยโอ้ยไม่ต้องกินคำใหญ่หรอกพี่น้องอืมตายเผ็ดอยู่นี่แหละครั้งแรกของกินเลยพี่น้องอืมกินแตงก่อนเผ็ดอยู่เดี๋ยวจะรู้ว่าเผ็ดขนาดไหนเนาะอืมเริ่มซีดแล้วนะคะ <laughs> ตายแล้วทีนี้อู้มันจะเผ็ดแบบอืมเผ็ดมากแล้วพี่น้องทีนี้อืมเผ็ดเผ็ดในร่องไก่ก่อนแก้เผ็ดเนาะโอ้ย บรรยากาศหลังบ้าน ตอนเย็นๆ ลมดีดีพี่น้อง หลังบ้านนายแรง โอ้ย เขาเรียกว่าพริกเหรอเนี่ย โอ้ย เผ็ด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  เผ็ดอยู่นะ กระป๋องเดียวพี่น้อง จะไหวหรือเปล่า อืม เผ็ดว่า <laughs> เราให้หมดไหม มันซีดถึงใจอ่ะ ครั้งแรกอ่ะ ป๊าด อือหือ เผ็ดมาก <laughs> กินไก่ อู้เผ็ดพี่น้อง ได้กี่นาทีก็ช่างนะพี่น้องเนาะ เผ็ดมากเลย ฮาย น้ำตาจะไหลแล้ว โอ้ถ้าจะไม่รอดละ โอ้โห โอ้ <laughs> เผ็ดมาก โอ้ย น้ำตาจะไหล โอ้ยบ่ไหวแล้วพี่น้อง เผ็ด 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 ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้จินกินมาหมดหรอก เผ็ดมากเลย โอ้โห จินก็เอาไว้สำนีเนาะจะเผ็ด เผ็ดอีหลีเลยครั้งแรกของจินกินนะเนี่ย อู้เผ็ดมาก เผ็ดจนออกร้อนปากหมดเลยอะ ไปแล้วค่ะ จินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องจินพาแซบเด้อค่ะ มีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะ จังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ